กราบนมัสการพระครูอุทัยธีรธรรม เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ ประธานฝ่ายสงฆ์และพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านบุญนาคบูรณพันธ์ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ประธานฝ่ายฆราวาสและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาพิลึก นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นพิธีกรเพื่อดำเนินพิธีการในการประกอบพิธีฌาปนกิจคุณพ่อน้อยโพลพัฒน์ในวันนี้ ขออนุญาตเรียนลำดับพิธีการให้ท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติได้รับทราบดังต่อไปนี้ ลำดับแรกจะเป็นการบำเพ็ญกุศลหน้าเมรุด้วยการทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่สองอ่านประวัติย่อและคำสดุดีเกียรติคุณผู้วายชนม์ รวมทั้งยืนไว้อาลัย และลำดับสุดท้าย ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล และประกอบพิธีฌาปนกิจ ขอน้อมส่งวิญญาณสู่สวรรค์ โลกจาบันอาลัยให้หวนหา คุณพ่อน้อยโพลพัฒน์ท่านจากลา สู่ฟากฟ้าแดนดินถิ่นวิมาน สรีระอันไร้วิญญาณซึ่งประดิษฐานรอรับการประกอบพิธีฌาปนกิจศพเบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในขณะนี้ คือสรีระศพของคุณพ่อน้อยโพลพัฒน์เพื่อรอการประกอบพิธีฌาปนกิจ ซึ่งท่านได้จากผู้ที่เป็นที่รักไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ คงเหลือแต่สิ่งที่คงอยู่ เพื่อระลึกนึกถึงคุณความดีที่ท่านได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นอดีตแห่งความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ บัดนี้คุณพ่อน้อยโพลพัฒน์ได้หยุดพักกระแสแห่งชีวิตของท่านแล้ว ตามวัฏสังสารแห่งมวลมนุษย์ทุกผู้ทุกนามมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ ณ โอกาสนี้ก่อนจะถึงวาระแห่งการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้นั้น เจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดาและญาติพี่น้องใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่นำพวงหรีดมาแสดงความเคารพศพและไว้อาลัย และที่ได้กรุณามาเป็นเจ้าภาพร่วมในการสวดอภิธรรมศพใน3 คืนที่ผ่านมาทอดผ้าบังสุกุลและผ้าไตรบังสุกุลตามลำดับต่อไป คณะแรกเรียนเชิญครอบครัวโพลพัฒน์และญาติพี่น้องขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลค่ะ
หันหน้ามาทางนี้เหรอรับผ้าระวางบนพาน หนูยื่นไป หนูรับผ้าเดินไปเดิน เออ รับผ้าเลย วางบนผ้าเลยจ้ะวางบนพานเลยวางบนพาน แล้วหนูก็ถอยหลังไปถอยหลังไปตรงนั้นนะถอยหลังไปตรงนั้น เราพระพิจารณา นิมนต์เลยครับนิมนต์หลวงพี่เลย ประนมมือประนมมือ
ในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลครั้งละสองท่านนะคะ ขอเรียนเชิญคุณทิพย์บุญเกิด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านเนินเก้าและคุณปวีณาเจตกสิกร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านเนินเก้าขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
หนูจะเพิ่งกี่เพิ่งหนูถือไว้ก่อนลูกสาวถือไว้ก่อน พระพิจารณาเสร็จก่อน
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณทิพย์บุญเกิดและคุณปวีณาเจตกสิกร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณสราวุธพันทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านดอนใหญ่ และ คุณบุญเกิดธรรมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านดอนใหญ่ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณบุญเกิดธรรมา และคุณสราวุธพันทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านดอนใหญ่ ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณฉลองประสิทธิเขตกิจ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านเนินเก้า และคุณประทวนทัศนภาค อดีตกำนันตำบลสว่างอารมณ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณ คุณฉลองประสิทธิเขตกิจ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านเนินเก้า ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณครีเนินพักประธานวัฒนธรรมตำบลสว่างอารมณ์ ประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ และคุณกฤษดาสดไทยจากจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ
ตรงนี้เลยขึ้นบันไดดึงตัวไว้ เคยขึ้นแล้วมันแรงเนาะ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
โอ้ ใจครับ ยกไว้เลย ใครที่มาท้อง
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพ ขอขอบคุณคุณกรี เนินพัฒน์ และคุณกฤษดา โสดไทย ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่ณัฐวลิต เนินพัฒน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านดอนใหญ่ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ และขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่อิทธิพล ประสิทธิเขตกิจ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านเนินเก้า ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ และในวันนี้นะคะ ผู้ใหญ่อิทธิพล ประสิทธิเกตกิจ จะได้มอบเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ธนาคารขยะเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ จำนวน 5,940 บาทค่ะ ขอเชิญตัวแทนเจ้าภาพรับมอบด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ยืนด้วยได้เลยค่ะ เชิญค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ใหญ่ณัฐวลิต เนินพลับ และผู้ใหญ่อิทธิพล ประสิทธิเกตกิจ ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณพิษณุกาลเกต อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ และผู้ใหญ่อิทธิพลพวงชื่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านสว่างอารมณ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณพิษณุกาลเกต อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณนพรัตน์กมลมานและคุณวรรณยาหลายเกต อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo Sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณนพรัตน์ กมลมาน และคุณวรรณยาหลายเกตที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณมาโนชชาติสุด อดีตรองประธานสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ และพันจ่าอากาศเอกระเด่นมูลโมก อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณมาโนช ชาติสุด และพันจ่าอากาศเอกระเด่นมูลโมก ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการกำจัดกมลมาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินเก้า และอาจารย์ช่อเหมสถน อดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านเนินเก้า ประธานชมรมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย จังหวัดอุทัยธานี ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ โต ปัสสโม สุโข
ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณ ผอ.กำจัด กมลมาน และอาจารย์ช่อ เหมสถน ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ